ยืนหนึ่งกระบะผ่อนถูก มาสด้า บี ที ห้าสิบ Pro ค่างวด หกพัน ตลอดสัญญานะมาครับวันนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอเสมอยู่กับน้อง
น้องนุ่นค่ะ
นุ่นอะไรนะ
ชาเน่นะนุ่น
ชาเน่นะนุ่นนะจ๊ะนะ
หนูเป็นตัว cover
<laughs> cover นะ
cover เขา
ตัวนี้คือตัวขายรถไม่ใช่ขายครีม
ใช่ค่ะ ขายรถค่ะ ขายรถอย่างเดียว
เออ นะอีกตัวหนึ่งขายครีม
เขาขายครีม
อ่าแล้วเราด่าเก่งเหมือนกันไหม
ไม่ค่ะ หนูเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
<laughs> ด่าบ่เก่งบ่
บอค่ะ
โอ้ยด่าบ่เก่งคือยังตัวแท้ก็ต้องด่าเก่งขึ้นยังตัวแท้
บอค่ะ หนูเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักค่ะ
อ่าเมื่อนี้พาเบิ่งกระบะแบรนด์รอง
ใช่แล้วตัวนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ สวยมากเป็นสีขาว
กระบะแบรนด์รองกับแบรนด์หลักนี่นะแตกต่างกันที่ไหนครับน้องนนท์
หกพัน แบรนด์หลักก็มี Isuzu กับ Toyota
อ่า
แบรนด์รองก็จะเป็น Mazda Mitsu อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็แตกต่างกันในส่วนของธนาคาร แต่ว่าตัวนี้ถ้าสำหรับใครที่อยากผ่อนถูกๆนะคะ แนะนำเลยนะ แล้วก็ได้ไปเป็นตัวสูงแบบนี้ด้วยพี่
อ่าตัวนี้เป็น
ใช่
Mazda บี ที ห้าสิบ ปี สิบเก้า ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ถ้า Isuzu ปี
แมน
สิบเก้า ผ่อนได้ไหม หกพัน ตัวสูง
บ่ได้
ได้บัตร
ได้อยู่ประมาณแปดเก้าพัน
<laughs> เห็นป่ะนะความแตกต่างกัน
แมน ค่างวดต่างกัน ราคาต่างกัน
อ่า นะแต่ว่าจุดหมายปลายทาง สมมุติไอ้เสียมจะไปเชียงใหม่ จะไปเชียงราย จะไปใต้
ค่ะ
จะไปอีสาน ไปขอนแก่น ไปถึงจุดหมายกันบ่
เหมือนกันค่ะ
น้ำมันกินซ้ำกันบ่
กินซ้ำกัน
ค่างวดซ้ำกันบ่
บ่ซ้ำกันคันนี้ถือกลัว
อ่า อ่า
แมนหกพัน
นะ แบรนด์หลักหรือแบรนด์รองนะก็ไปถึงจุดหมายเหมือนกัน
ถูกต้อง
นะสำหรับผู้ใดที่บ่ได้ซีเรียสนะเรื่องการตกแต่งเรื่องการความรอของเขาเน้นทำมาหากิน
อ่า ใช่แล้วใช้ทำมาหากินนะคะ
อ่าไปดูรถดีกว่าเรา เครื่อง สองจุดสอง นะล้อเดิมๆยกสูงนะมีคอกนะเสมอหลังเก๋งเป็นดามด้วยสแตนเลส
ใช่
นะตัวนี้ก็ใส่ไม้ตั้งสี่ปัญหาพอได้เนี่ย
เป็นคอกสแตนเลสใช่ คอกสแตนเลสเสมอเก๋งเหมาะกับอาชีพที่ค้าขายนะคะพี่
อ่า ขายบักแตงโมได้บ่
ได้ อุ้ยมากเลย บักแตงโมมากเลยอยู่ใส่จ้า
<laughs> ขายทุเรียนได้บ่
ได้ อันนั้นแห้งดี
เงาะบ่
ได้เลยผลไม้นี่
เออได้เบิร์ดครับนะ F
นี่ตัวนี้เป็น smart cab cab เปิดได้
เอฟ ซีจันทบุรีมาซื้อเลยครับพี่น้องผ่อนหกพันพี่น้องจากจันทร์นี่มาหลายๆด้วยนะสวยงามครับภายนงภายในเปิดแคปได้ยกสูงด้วยแอร์เย็นเฉียบเย็นหนาวเย็นจนขนลุก
ถูกต้อง แมนเปิดแห้งเนาะ
เออ <laughs> จัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกร
เกษตรค้าขายพนักงานซื้อได้หมดเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยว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 พี่จะพูดเราบอกว่าซื้อได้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 นะ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะพูดทุกอาชีพทุกอาชีพเราพูดพูดบอกว่าซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้นะ
โอเค
<laughs> นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาเอาไม่พูดอ่ะ
บ่ทัน บ่มีปองให้เขาเลย
<laughs> ซื้อได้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 ดี
ซื้อได้เบิร์ทุกอาชีพค่ะ
นะมาเลยครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท
แมน
รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดของผงประมงประมงทุกอาชีพเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ถูกต้อง อ่า เบิร์ดแล้วยี่ลีแต่แต่พอมาอันนี้เบิร์ดแล้ว
<laughs>
เลี้ยงแมวอยู่บ้านเราได้ไหมคะ
ฮะ
เลี้ยงแมวอยู่บ้านได้ไหม
แมวเป็นพันตัวละสี่สาหาพันเป็น
อืม
เป็นเป็นฟาร์มอ่ะ
โอเค ไปดูแมวที่บ้านเราได้นะคะ
จด เอ่อ <laughs> มีไหม
มี
บ้านเราเลี้ยงไหม
เลี้ยงแมวค่ะ
นี่
ไปดูแมวไหมคะ
<laughs>
ไปดูรถก่อนค่ะ ไปดู Netflix ก็ได้ค่ะ
เอามือกล้องมาดูเลขมองเลขไม้ก่อนเอ้ยใจลอยไปนู่นเออ
หนูก็ยืนรออยู่
หรือพี่เสมจะไปดูหนูคะ
เอาดูเลขไม้
เลขไมล์เก้าหมื่นสามพันโลเท่านั้นเอง วิ่งมาน้อยมาก รถปี สองพันสิบเก้า เนาะใช่ไหม
อ่าสิบเก้าจ้ะ
ใช่แล้ว
ไม่วิ่งน้อยแล้วไม่แท้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วหนูว่าวิ่งน้อยหรือเปล่าคะ
หนูไม่ค่อยวิ่งค่ะ หนูเน้นขับรถไปหาเอา
อ๋อ
เดี๋ยวหนูเป็นคนเปิดเองค่ะพี่
อ่าได้
หรือพี่จะให้หนูเปิด
<laughs> เอาบอกลูกค้าหน่อยเดิมไม่เดิมอะไรยังไงน้องนุ่น
เครื่องเดิมเลยพี่ อันนี้คือแบบว่าเครื่องเดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะอันนี้น็อตเดิม
โอ้น็อตไม่ถอดเลย
ใช่
น็อตไม่มีถอดเลย
ใช่
เครื่อง สองจุดสอง แรงประหยัดน้ำมัน
รถไม่เคยถอดแต่พี่อยากถอดหนูไหมคะ
ถอดใจไปแล้วล่าสุด เพราะว่าเกม
<laughs> อ้าวผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาท
ใช่แล้วผ่อน หกพัน บาทตลอดอายุสัญญาซื้อได้ทุกอาชีพและที่สำคัญนะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทเลยนะคะ
เอาสนใจติดต่อน้องนุ่นได้ที่ไหนคะ
ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ๆ ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ค่ะ
แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้พี่น้องได้มาซื้อรถนะมาเป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะ
นะ ให้เป็นสะพานบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะไปบางใดบ่บ่ผ่านมาหาน้องนุ่นเดี๋ยวน้องนุ่นจัดให้
ใช่ ใช่แล้ว
นะแล้วก็ผู้ที่แชร์ออกไปน้องนุ่นมีค่าขนมให้นะเท่าไหร่
ห้าพัน บาท
อ่าสำหรับคนที่แชร์ออกไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อนะน้องนุ่นจัดรถสวยๆให้รถไปถึงหน้าบ้านส่งรถลูกค้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
น้องนุ่นให้ค่าขนมอีก ห้าพัน บาท
ห้าพัน บาท
โอเคเมื่อนี้ไอเสียมกับน้องนุ่นไปก่อนแล้วครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามานะครับผมนะสวัสดีครับ